ครับก็แอดมินแทนนะครับผมกับฮานอยวันนี้วันที่ สิบสาม มกราคมเมื่อวาน เมื่อวานถูกมันเอาคืนหรือเปล่า <laughs> มาวันนี้เอาใหม่เราก็เอามาเด้งคืนนะครับเมื่อวานโดนจัดคืนวันนี้เราจัดกลับ ได้หรือเปล่าเนาะ ฮานอยปกตินะครับแถวแรกสามสิบมากับสี่ ห้า เจ็ด แปดครับ แถวสองครับฮานอยพิเศษครับมากับหนึ่ง สามมากับสอง สี่ ห้า หกแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับแถวสาม หนึ่งศูนย์มากับเก้า สี่ สาม แปดนะครับ เด่นนะครับฮานอยวันนี้เด่นครับ แล้วเขาดึงสามศูนย์เลยแล้วกันนะครับ มากับครับ หนึ่ง สี่ ห้า แปดนะครับผม สามารถสามศูนย์ครับสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปดเมื่อวานปกติออกเก้าศูนย์สามเนาะอืม ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หลักร้อยวันนี้นะครับแอดดึงสี่ครับ สี่สามศูนย์ครับ สี่สามหนึ่ง สี่สามสี่ สี่สามห้า สี่สามแปด สี่ศูนย์หนึ่งครับสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์แปด เว้นนะครับผม สามศูนย์สามหนึ่งนะครับ สามสี่ครับ สี่สามศูนย์ครับสี่สามหนึ่งแล้วก็สี่สามสี่สำหรับ ฮานอยวันนี้ขอให้โชคดีครับสามตัวจงลง แตกตรงๆ ปั๊วปั๊ว